สวัสดีคุณผู้ชมครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับ วันนี้ จะพูดถึงเรื่องของกอล์ฟคุณผู้ชมครับ หากพูดถึงนะครับวงการกอล์ฟของผู้หญิงนั้นต้องบอกเลยครับว่าทางด้านของสหรัฐอเมริกาครองโลกฮะนักกอล์ฟเบอร์หนึ่งประเภทหญิงนะครับอเมริกาฮะในอันดับ top สิบ หรือว่า สิบ นักกอล์ฟหญิงที่เก่งที่สุดในโลกอเมริกาติดถึง สี่ คน อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมครับไทยแลนด์ของเราก็ไม่ธรรมดานะครับเรามีโปรแหวนพรอนงค์เพชรล้ำอยู่อันดับที่ ยี่สิบแปด ของโลก ฉะนั้น ถ้าเกิดสมมุติว่าทีมกอล์ฟอเมริกาต้องเจอกับทีมกอล์ฟของไทย ในศึกที่เขาเรียกกันว่า International Crown หรือว่าแย่งชิงบัลลังก์นางฟ้าวงสวิงนั้น คือมันประมาณเหมือนกับบอลโลกของวงการกอล์ฟเลย คนก็มักจะคิดว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไทยตายแน่นอน แต่ Golf International Crown รายการนี้นะครับก็คือคัดเลือกนักกอล์ฟจาก แปด ประเทศที่เก่งที่สุด แปด ทีมครับ ทีมหนึ่งมี สี่ คนนะครับ และปีนี้ก็จัดขึ้นเป็นปีแรกที่ ยู เอส เอ Thailand เราก็ถูกเชิญไปร่วมการแข่งขันด้วยนะครับ มีโปรแหวนพรอนงค์โปรออนริน และคู่พี่น้องโมริยาเอริยาจุธานุการ อเมริกาอย่างที่ผมได้บอกไปครับ เก่งสุดแถมเป็นเจ้าภาพก็ทำให้หลายคนบอกว่าเป็นเต็งหนึ่งรายการนี้อย่างแน่นอน แต่ละโปรไทยจัดไปฮะ เชื่อหรือไม่ พรอนงค์เพชรล้ำนะครับ มือ ยี่สิบแปด ของโลกสามารถเอาชนะสเตซี่ลูวิสนักกอล์ฟหญิงเบอร์หนึ่งของโลก ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ออนรินมือ เก้าสิบเอ็ด ก็เอาชนะพอลล่าครีเมอร์เบอร์ สิบสอง ของโลก yes สุดท้ายไทยจัดไปยิ่งใหญ่ จบอันดับ ห้า นะครับ เคียร์ ยู เอส เอ เจ้าภาพเป็นที่ หก ส่วนแชมป์ตกเป็นของสเปน ในวงการกอล์ฟนะครับคุณผู้ชมครับ คนส่วนใหญ่คิดว่าแหมกอล์ฟผู้หญิงนี่ มีแต่ผู้หญิงตัวใหญ่ๆ ดูแก่ๆ ไม่จริงคุณผู้ชมครับ โลกของเราในวันนี้ดูข้างหลังสักก่อนนะฮะ ถ้าเกิดเรา คิดถึงเพลง แน่นอก ผมว่าเธอคนนี้ เป็นพรีเซนเตอร์ได้เลย จัดไป คุณผู้ชมครับ สาวฮอตวงการกอล์ฟ from Korea อานชินเอฮะหรือที่ฝรั่งเรียกว่า Sharon A นะครับ อายุ ยี่สิบสาม สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า รูปร่างหน้าตาแบบนี้แหละครับทำให้เธอเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์กอล์ฟชื่อดังทั้ง Adidas Golf และ TaylorMade แม้อันดับโลกจะไม่สูงมากนะครับ อยู่อันดับที่ สองร้อยสี่สิบ แต่อันดับในใจหนุ่มๆ มาวินแน่นอนและคำถามยอดฮิตที่ใครๆก็อยากรู้ก็คือ มีแฟนหรือเปล่าโสดหรือไม่ เพราะว่าเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ มีข่าวว่าเธอออกเดทกับซุปตาร์นักร้องเกาหลี ปาร์คยูชอนจากวง เจ วาย เจ นะครับ แต่ต้นสังกัดของปาร์คยูชอนก็ออกมาปฏิเสธนะครับว่าทั้งคู่เนี่ยเคยเจอกันแค่ครั้งเดียว แล้วก็คุยกันตามประษาคน love กอล์ฟดีเลยครับ เป็นข่าวดีฮะ เพราะแปลว่าเธอโสด โอ้กอล์ฟหญิงน่าสนใจขึ้นเยอะฮะ หากต้องเลือกดูเธอหรือว่าไทเกอร์วูดส์คำตอบง่ายมากครับ 사랑해요อาชอนเอ love love นะ you อีก สี่สิบห้า นาทีเจอกันใน Top News ครับ